โอเคฮะ สวัสดีฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช anel ของผมนะฮะ ผม Slam Underz วันนี้เราจะกลับมาเล่น Digimon World กันต่อนะ โอเค อันนี้เราจะยัง ไม่ไปทำอะไรที่ไหนก่อนนะฮะ เดี๋ยวช่วงต้นคลิปเนี่ยเราจะมาเอาคนที่เราน่ะได้ไปแล้วนะฮะ แต่เรายังไม่ได้ชวนน่ะให้เข้ามาในเมืองก่อน เพราะว่าผมต้องการค่า Prosperity ในการที่จะดึงอีกหลายๆคนเข้ามา ตอนนี้เราจะต้องการประมาณ 50 นะ แต่ตอนนี้เท่าที่ผมมีน่าจะประมาณ 45 อีกนิดนึงนะฮะ อีกนิดนึง ซึ่งนั่นก็คือดิวโมเกมอนนะ ซึ่งทุกคนคงจำได้ว่าเราเคย ช่วยเขานะฮะ เอาดินไปทิ้งแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เขาเข้ามาในเมืองไง การจะได้เขาเข้ามาในเมืองนี่คือเราต้องไปคุยกับเขาก่อน ซึ่งผมลืมนะฮะ ผมลืม ให้เรากลับไปที่เดิมที่เราเจอกับพวกเมลามอนนะฮะ แล้วทีนี้ ก็ต้องชวนเขาเข้ามา โอเค ซึ่งมันก็นะ ที่จริงมันควรจะมาเลย แล้วก็ไอ้พวกแอนโดมอนจาก part ที่แล้วก็เหมือนกัน แล้วก็ไกโลมอนนะฮะ ก็คืออีกวันหนึ่งถึงพวกเขาถึงจะยอมมา แต่เราก็ต้องไปคุยเพื่อไปรับตัวพวกเขา และถามว่า ต้องไปแบบไปเผชิญหน้ากับมอนเยอะแยะแบบนั้นอีกนะฮะ ไอ้พวกแอนโดมอนเนี่ยมันก็ไม่รู้จักจะมาเองเนี่ย ต้องให้ชวน ไอ้พวกเล่นตัวนะ โอเค ตรงนี้นะฮะ คือถ้าหากไม่มีใครรู้นี่คือมันจะมองไม่เห็นเลยนะ เนี่ยจะเห็นเขานะ เฮ้ย ทางนี้ใกล้จะเปิดแล้วนะ อีกแป๊บนึงนะ โอเค ก็คือถ้าหากเรายังไม่มา เราจะโดนเขาพูดใส่อย่างนี้นะฮะ และหลังจากนั้นประมาณ 3 วันค่อยกลับมา <laughs> ขอย้ำนะครับ ประมาณ 3 วันนั้นก็อีกระยะหนึ่งเลยแหละ แต่ก็ให้มาหาเขาก่อน ไม่งั้นมันจะไม่นับนะฮะ เวลามันจะไม่นับ พวกนี้มันเรื่องมากนะ ก็ระหว่างที่เรามารอพวกดิวโมเกมอน แล้วก็พวกแอนโดมอนนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะพาไปรับคนคนหนึ่งมา ซึ่งการจะรับเขาเนี่ย ในที่สุดผมก็ทำตามเงื่อนไขได้ครบแล้ว คือเงื่อนไขน่ะ มันขึ้นอยู่กับไอเทมนะฮะ โอเค ปาตามอน คือที่ผมต้องมาเนี่ยก็เพื่อจะซื้อ autopilot เอาไว้กลับนะ เพราะว่าเราจะไปค่อนข้างไกลเลยแหละ นั่นก็คือฟรีสแลนด์นะ โอเค ก่อนจะไปให้เตรียมตัวประมาณนี้นะฮะ ไอเทมต้องตามนี้ทุกชิ้นนะฮะ 1คือ Black Trout Black Trout เนี่ยคือจะเป็นปลาชนิดหนึ่งนะฮะ ที่สามารถ ตกได้นะฮะ อยู่ที่ Dragon Eye Lake Happy Mushroom อันนี้จะเป็นเห็ดนะฮะ มันจะหายากกว่า Digi Mushroom มันแหละ แต่ถ้าหากเจอให้เก็บไว้อันหนึ่งนะฮะ Digi Mushroom แล้วก็ Digi Chovy นะ Digi Anchovy อันเนี้ยนะฮะ จะตกได้จากที่ที่เราตก Black Trout มาแล้วนะฮะ แต่ว่า ข้อสังเกตก็คือ Digi Anchovy เนี่ยมันจะตกง่ายกว่านะฮะ ส่วน Black Trout เนี่ยมันจะตกยาก แล้วก็เตรียม Meat Recovery ไปด้วยอันนึง Omnipotent นะฮะ ไอ้ Omni Protein เนี่ยต้องอ่านว่าโปรตีนนะ โอเค Omni Protein เนี่ยซื้อได้จากปาตามอนตรงนั้นเลยนะฮะ ให้ซื้อไปด้วย แล้วก็ซื้อ High Speed Disc มาด้วย พก Giant Meat ไปด้วยนะฮะ ถ้าหากว่าใครอัพเป็นเวจิมอนไปแล้วล่ะ เราจะไม่ได้ Giant Meat แล้วนะฮะ ผมก็ไม่ทราบแล้วนะครับว่า ในกรณีที่คนแบบว่าไม่เหลือ Giant Meat เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปหามาจากไหน แล้วก็ Super Carrot นะฮะ เราต้องเตรียมไอเทมไปทั้งหมดตามนี้ให้เหมือนผมนะฮะ เพราะว่าเราต้องใช้ไอเทมทั้งหมดนี้ในการดึงตัวเขาเข้ามา ซึ่งคนที่เราจะดึงเข้ามานั้นก็คือโมจามอนนะฮะ ก็ถ้าหากใครฟังเมื่อกี้รู้สึกเหมือนว่าไม่ get นะฮะ ถามผมได้ ไอเทมแต่ละอย่างเนี่ยผมจะบอกจุดหานะ แต่ที่จริงเมื่อกี้ผมก็บอกทุกจุดไปหมดแล้วแหละ นะฮะ ปลาเนี่ยก็ตกเอานะฮะ อยู่ที่ Dragon Eye Lake อ่ะมันก็มีที่ตกปลาจุดดีๆจุดเดียวเท่านั้นแหละนะฮะ โอเค Bird Transport ไหนๆตอนนี้เราก็มีเงินแล้วนะฮะ เราก็ใช้บริการเฮียแกหน่อยแล้วกันนะ โอเค เราจะไปกันที่ฟรีสแลนด์นะ ตอนนี้เรามีเงินทั้งหมด 32,000 บิตนะ เพราะงั้นแล้ว ปะแค่ 2,000 มันจิบจิบโว้ย เพื่อความรวดเร็วนะ ก็คือตอนนี้อยากจะฆ่า Prosperity ให้เกิน 50 เพราะว่าหลังจากเกิน 50 เนี่ย อีเวนต์โอ้ไอชิป โอ้โห มึงส่งกูลงมาตรงนี้นี่นะเบิร์ดรามอน คือผมไม่ได้อยู่ในสภาพพร้อมจะสู้เว้ย ดูเลือดแล้วค่า mana ผมด้วย ถ้าเป็นช่วงเต็มที่มันยังโอเคอะแต่นี่ไม่โอแล้วโว้ย แล้วมันจะหนีไปที่ไหนวะ อ๋อ คือที่จริงก็ไม่อยากหนีนะฮะ มันทำให้ดิจิมอนเราอารมณ์เสียนะ แต่มันมีทางเลือกที่ไหนล่ะ คือมาส่งปุ๊บโดนปั๊บเลยนะ โอเค ผมจะได้จำไว้ว่าถ้าทุกครั้งที่เบิร์ดดามอนมันมาส่งที่ฟรีสแลนด์เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค จะได้แบบว่าหันอนาล็อกชิดซ้ายไม่ก็ชิดบนไว้เลยนะ แต่อย่าชิดขวา ไอ้พวกสโนอากูมอนเนี่ยก็น่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะ พวกมอนแถวนี้ค่อนข้างเก่งอ่ะ ผมเลยไม่อยากจะตอแยด้วย อ่าฮะ พยายามหลบ โอเค ทุกคนคงจำได้แหละ เพราะว่าผมก็เคยเจอพวกโมจามอนแล้วรอบหนึ่ง อ่ะตรงนี้ก่อนก็ได้ ให้เอาของที่เราเอามาเนี่ยให้เขาไปเลยนะฮะ โอเค อันนี้เขาจะต้องการ Digi Mushroom นะ แลกกับ Meat Recovery เดี๋ยวนะ พอมองดีๆแล้วมันเหมือนกับสลับไอเทมกันเลยนะ โอเค ไม่เป็นไรงั้น เอาไปก่อน Digi Mushroom เอา Meat Recovery มานะ yeah โอเค ไป ยังไม่เสร็จนะฮะ เราต้องเอาให้ครบทุกชิ้น อันนี้เอาไปแล้ว Super Carrot นะฮะ คงรู้ดีว่าผมซื้อมาจากเวจิมอนแล้วนะฮะ สามารถซื้อได้ในราคา 500 ซื้อตอนไหนก็ได้ แลกกับ Omni Protein นะ โอเค สรุปคือเราจะเอา Super Carrot เนี่ยมาแลกกับ Omni Protein ตรงนี้ก็ได้ ถ้าหากไม่อยากซื้อกับปาตามอนนะฮะ แต่ว่าผมซื้อกับปาตามอนมาแล้วไง โอเค เอา Happy Mushroom อันนี้ random นะฮะ ถ้าโชคดีเก็บไว้ได้ให้เก็บไว้ เขาจะให้ Hair Grower เรามา เป็นยาน้ำยาปลูกผมนะฮะ พูดง่ายๆว่าแต่ว่าน้ำยาปลูกผมมันทำอะไรได้วะไหนอ่านสิ What the fuck Hair Grower มันทำให้เราสามารถวิวัฒนาการเป็นโมจามอนได้ โอ้ <laughs> ก็คือล็อกการพัฒนาการแน่เลย เดี๋ยวผมจะลองใช้ถ้าหากแบบว่าแอนโดมอนเนี่ยกลับเป็นทารกละ คงจำเป็นต้องใช้ตอนที่เราเป็นดิจิมอนประเภท rookie แน่ๆเลย โอเค ก็ให้ไปแล้วนะฮะ อีก 6 ชิ้นก็ต้องไปให้โมจามอนที่เหลืออีก 2 คนนะ โอเคที่นี่แหละ ผมจำได้นะ มา อันนี้ให้ นี่ไง Omni Protein นะ เขาจะให้ Offensive Disc มา โอเค เอาไป แล้วก็ในนี้ให้ Meat Recovery อันนี้มันเป็นไอเทมพื้นฐานอยู่แล้ว ผมพกไว้ตลอด แล้วเขาจะให้ Deep Disc มา เป็น disc เพิ่มพลังป้องกัน เดี๋ยวนะ ช่องไม่พอใช่ไหม ผมสัมผัสได้ มันเกินว่ะ เพราะไอ้ Hair Grower นี่แหละ เอ้ย อันนี้ผมก็ไม่ได้ต้องการนะ แต่อยากเอาไปขายอะแต่ว่า drop ก็ drop ไป ไม่ได้ว่ากัน โอเค ป่ะ เอา Meat Recovery ไป เรียบร้อย ดีใจเลยอะ เล่น อันนี้ก็จะเป็น Digi Anchovy แลกกับ Speed Disc นะ ไอเทมเต็มอีกแล้ว ที่จริงไอ้ของพวกนี้นี่ขายได้ค่อนข้างขายได้ราคาเลยนะฮะ แต่มันไม่มีร้านค้าแถวนี้อะประเด็นเลยมันคือตรงนี้นี่แหละ มันเอาของแพงๆมาแลกนะ โอเค เอา Digi Anchovy ไป Digi Anchovy ตกได้ง่าย ไม่ต้องห่วงฮะ ตกได้โคตรง่ายเลย คือเกือบจะร้อยทั้งร้อยยังไงก็ต้องตกได้ Digi Anchovy อ่ะ แต่ไอ้ Black Truth นี่ค่อนข้างหายาก โอเค เอา Giant Meat แลกกับ Autopilot โอเค แลกเลย ลูกนี้ไม่น่าเลยฮะ เพราะว่ามันจะได้ Autopilot แต่แรกอยู่แล้ว เอา Black Truth นี่แลกกับ Restore อันนี้จะเป็น disc ชุบชีวิตนะ ไม่มีพอดีเลย ต้องการนะ โอเค แล้วก็แลกกับเอา High Speed Disc แลกกับ Medicine นะ แลกกับยารักษาโรค ขอบคุณ เฮนไตฉันมีความสุขมาก พวกนายทำเพื่อพวกเราขนาดนี้ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะย้ายไปอยู่ที่เมือง เราจะร่วมมือกันเนาะ เห็นไหม เรียบร้อยฮะ เราก็จะได้พวกโมจามอนมาอยู่ที่เมืองนะ เรียบร้อยทำดี มันจะดูเหมือนเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างยุ่งยากอยู่นะฮะ แต่ว่า โอ้ย ต้องให้ด่าต้องให้สั่งสอน กินเข้าไปอยากหนาวตายที่นี่หรือไงวะ โอเคทีนี้เราจะลองกลับไปเช็คดูนะครับว่าค่า prosperity เนี่ยมันขึ้นเป็นระดับไหนแล้วหลังจากที่รับ3คนนั้นเข้ามาในเมืองไอ้3คนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่ามันจะไปช่วยมาเมมอนในการเปิด shop ลับนะฮะแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้แวะไปที่ shop ลับเลยนะ <laughs> ปกติก็คือแบบไม่ได้มีเวลาจะแวะไปไงเวลาแบบ มาถึงปุ๊บก็ไล่ล่าหาดิจิมอนมาอยู่ที่เมืองเลย ไหนดูซิค่า prosperity เท่าไหร่แล้ว เช็คหน่อยฮะ มาฮะ47แล้วนะอีกนิดเดียวจะ50แล้วผมว่าถ้าหากเอาพวกแอนโดมอนกับพวกดิโมเกมอนเข้ามาได้ก็คงจะเรียบร้อยคือสำหรับพวกแอนโดมอนเนี่ยมันยังเข้าไปง่ายนะฮะ แต่ว่าไอ้ไกโลมอนหรือไจโลมอนเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างลึกนะฮะเป็นปัญหาสำหรับผมพอสมควรเลยนะ จะเข้าไปเนี่ยต้องฝ่าดงพวกนูเมมอนเยอะแน่ๆไหนดูซิจะยอมไปกับเราหรือยังนะ โอเคเขาซ่อมข้อมูลเสร็จแล้วนะฮะเรามาอ่านข้อมูลกันดีกว่า กรุณาด้วย เมื่อ100 ปีก่อนนะฮะ มีมนุษย์โผล่เข้ามาในโลกของดิจิมอนแล้ว เขาเรียกมนุษย์ว่า analog human นะฮะก็เป็นมนุษย์อนาล็อกอ่ะฮะ แล้วก็ native ดิจิมอนนะฮะ ต่อสู้กันอย่างยากลำบาก หลังจากสู้กันมาประมาณ10 ปี ก็คือพวกมนุษย์เนี่ยพ่ายแพ้แล้วก็สาบสูญไป10 ปีถัดมา ก็คือมีเรื่องลึกลับเกิดขึ้นนะ ก็คือเกาะเนี้ยอยู่ๆมันมี area เพิ่มขึ้นมาขยายใหญ่ขึ้นเกือบ2 เท่าอ่าฮะ งั้นแสดงว่ามนุษย์เคยสู้กับดิจิมอนงั้นเหรอผมยังคิดภาพว่ามนุษย์มันจะสู้ดิจิมอนได้ยังไงอยู่นะ โอเคฉันขอโทษด้วยแต่นี่เป็นข้อมูลที่เรากู้ขึ้นมาได้ทั้งหมด What the fuck มึงกู้ได้แค่นี้นี่นะ ไม่ต้องเป็นกังวลหรอก แค่รู้แค่นี้มันก็เป็นข้อมูลสำคัญมากพอแล้ว แต่ว่านะฉันก็อยากจะรู้มากกว่านี้ งั้นใช่ไหม งั้นแสดงว่าอาจจะเป็นฝีมือมนุษย์ก็ได้ที่เป็นต้นตอที่ทำให้ดิจิมอนเกิดความสับสนและปัญหาที่อยู่เกาะนี้ มันจะเป็นไปได้เหรอที่มนุษย์จะอยู่มาตั้ง100 ปีมันก็ใช่นะฮะแอนโดมอนพูดถูกละ มันจะไม่ตายเหรอ รู้สึกเหมือนว่านั่นมันสำหรับมนุษย์ เฮ้ยเดี๋ยวนะสำหรับมนุษย์ ถ้าหากอยู่ในโลกนี้เวลาจะช้าลงนะอ๋อฉันคิดว่าเดาว่านะฮะ เข้าใจแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องกินหรือว่าหลับเลยที่นี่เฮนไตเราก็มันก็ไม่ได้กินหรือว่านอนเลยนะฮะ เพราะงั้นแล้ว100 ปีสำหรับที่นี่สำหรับมนุษย์แล้วมันก็คงไม่นานขนาดนั้นนะ เออ แล้วนายคิดว่าไอ้หมอนั่นมันคงจะซ่อนอยู่สักที่ในที่นี่งั้นสินะ ฉันจะต้องตามหามันให้เจอ แล้วก็ทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน และฉันก็ต้องจัดการมาด้วยตัวเองให้ได้ ฉันจะต้องช่วยด้วย โอเค แอนโดมอนเข้าเมืองแล้วนะฮะ โอเค เราไปหาไกโลมอนหรือว่าไจโลมอนบ้างนะ ทางไจโลมอนเองก็ฟื้นตัวแล้วนะฮะ หวังว่าเขาจะยอมมากับเราดีๆ ฉันกำลังรอนายอยู่เลย ตอนนี้นายมีสติแล้วใช่ไหม ฉันรู้สึก แย่นิดหน่อยนะ เฮ้ย นี่มันเรื่องจริงจังนะ รู้ไหม ตอนนี้โรงงานก็ปิดตัวแล้ว แสดงว่าตอนนี้ฉันว่างโคตรๆเลย เพราะงั้นฉันจะเอาเวลาว่างนี้มาช่วยนายกันแล้วกันนะ โอเค ดูเหมือนว่าจะคืนสติมาแล้ว แต่ก็ยังบ้าอยู่ดี ก็ยังบ้าอยู่ดี ถ้างั้นแล้วก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ สรุปคือต่อให้ยังมีสติ มันก็ยังดูเป็นคนบ้าๆอยู่ดีนะฮะ โอเค โอ้โห ดีมากเลย ซ่อมแซมทุกอย่างให้กลับมาดูเหมือนเดิมด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเราลองกลับไปเช็คค่า prosperity ดูซิ พอได้2คนนี้เข้ามามัน 50 หรือยัง 50 ก็ดีอะ จะได้ไปเอาเอเตมอนเข้ามาด้วย แล้วก็มันจะมีหลายๆอย่างปลดล็อกตอนที่ค่า prosperity 50 นะ โอ้ ไอ้ห่าเอ้ย Digimon House ใหญ่ขึ้นด้วยฮะ ถ้าหากค่า prosperity เกิน 50 น่าจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะ โอ้โห มึง พวกมึงอยู่หรูเลยนะ ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพักคราวนี้เนี่ย เราจะสามารถ เดี๋ยว แล้วจุดพักผมล่ะ ปกติตรงจุดขวามันจะมีโซฟาให้เราพักไม่ใช่เหรอ ตอนนี้กดอะไรไม่ได้เลย นี่มันเครื่องจักรอะไร อ๋อ ผมลืมไปว่านี่มันเอาไว้ save นะ ปกติผมไม่ได้ save นะ โอเค มีชั้นต่อไปด้วยนะ ทำให้ผมสับสน นี่น่าจะเป็นห้องพักนี่ไง ตรงนี้สามารถพักได้นะ ใช่ไหม เดี๋ยวลองดู ทำไมมันเข้าไปไม่ได้วะ เราจะให้พักที่ไหน ถ้าไม่มีที่พัก พวกเราพยายามอย่างหนัก กูรู้พวกเองพยายามอย่างหนัก แต่ตูพยายามหนักที่สุดแล้ว กดอะไรไม่ได้เลยฮะ แต่ที่จริงตรงเตียงนั้นมันน่าจะให้เราพักได้สิ ช่างเหอะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าพักไม่ได้คือเราจะซ้อมไม่ได้นะฮะ ผมบอกไว้ก่อนเลย มันเป็นปัญหามากอ่ะ โอ้โห พอขยายบ้านแล้วผมไปไม่เป็นเลย งั้นเดี๋ยวคุยกันก่อนแล้วกันมา ฉันรอนะอยู่เฮนไต ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เกิดอะไรขึ้น ก็คือทางเข้าไปสู่หุบเขา Infinity อ่ะมันปรากฏขึ้นมาแล้ว Mountain Infinity นะ จริงเหรอ ที่ไหน อยู่ใกล้ๆน้ำตกใกล้ๆเมืองนี่แหละ ผมว่านี่น่าจะเป็น end game นะฮะ สามารถไปจบเกมได้นะ แต่เรายังหาคนเข้ามาในเมืองยังไม่ครบเลย โอ้ มันอยู่ใกล้แค่นี้นี่เองเนี่ย ก็คือศัตรูตัวสุดท้ายจะอยู่ที่นะหุบเขา Infinity นะ งั้นน่าจะเป็น dungeon สุดท้ายสำหรับฉันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะไปลุย คำตอบคือผมยังไม่ไปนะฮะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะ แต่อย่ารีบร้อนล่ะ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนค่อยไป โอเค ใจโรมอนมาแล้ว ยังไงก็แล้วแต่แอนโดมอนมาแล้ว อ่าฮะ โอเค Prosperity เป็น 53 แล้วนะฮะ ตอนนี้เมืองของเรากลายเป็นเมืองที่ดีแล้ว แล้วมึงก็เอาที่พักกูไปไว้ไหนอะ <laughs> นี่คือคำถามอะ ถ้าหากมันไม่มีที่พักเนี่ยการจะเอาค่าเหนื่อยล้าออกไปเนี่ยคือมีทางเดียวเลยคือเราจำเป็นต้อง what the oh เราจำเป็นต้องไปหาคลินิกหรือไม่ก็ต้องไปร้านรีสอร์ทนะ ฉันเจอนายแล้วเฮนไต โอ้ นี่มันการซุ่มโจมตีนี่หว่า เป้าหมายของฉันคือชนะนายให้ได้ What the fuck มาอารมณ์เดียวกับเกมอนเลยนะ โอ้ย แววตานั่น เขาจะต้องถูกล้างสมองแน่ๆ งั้นก็จัดการมันแอนโดมอน เดี๋ยวฉันจะแสดงพลังใหม่ของฉันให้แกได้เห็นเอง แอร์ดามอน มา ดีเลยค่า prosperity จะได้เพิ่มขึ้นนะ รอไอ้นี่มาเหมือนกันนะ มา power clan ว้าว มันทำยังไม่ทันได้เปิดเลยโดนช็อตซะละ ตายสิ โอ้ท่าอะไรวะเนี่ย น่าสนใจมากแต่ว่ามา หมัดระเบิดพยัคฆ์สมุทรเมกะตอนพัน เมกะตอนพัน เมกะตอน พัน ไม่ยอมให้ไล่หรอกเมกะตอนพัน power clan หมัดระเบิดไม่ให้ไล่ไม่ให้ไล่ฮะ ผมชอบท่านี้มากเลยมันเบากว่าเมกะตอนพันก็จริงแต่มันใช้ค่ามานาน้อยแล้วก็มันเหมือนหมัดระเบิดพยัคฆ์สมุทรนะ อุ้ย ไล่ช้าไปหน่อย โอเคไม่เป็นไร เป็นแค่ระดับ แชมเปี้ยนแท้ๆแต่แม่ง damage แม่งระดับ ultimate เลยเนี่ย ไม่ยอมให้ไล่นะมา ได้สติละผมไม่จำเป็นต้องอะไรมาก โอ้ ท่านี้มันไล่เร็วและมันแรงมากเลยนะฮะไอ้ท่าไฟฟ้าที่มันช็อตผมเมื่อกี้เนี่ย ทั้งเร็วทั้งแรงอ่ะมันจะแบบครบเครื่องไปหน่อยวะ มาได้เวลาละ Spiral Sword เอ้ยกูกำลังไล่ไม่กูไล่เลยเหรอ ไม่ให้กูไล่เลยใช่ไหม กูก็ไม่ให้มึงไล่เหมือนกัน เอาดิ จบกันไป ตูพร้อมทุกสถานการณ์เว้ย ไม่มีอะไรให้ด้วยนะ ไม่มีพวกชิปอะไรให้เลยเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะฉันจะต้องจัดการเขาให้ได้ What the fuck นี่นายพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ แต่ว่าเราต้องพาเขาไปรักษานะ พาเข้าจีจีฮอ <laughs> พาเข้าบ้านจีจีมอนเลยนะ โอเค ให้มานอนที่เตียงผมนี่นะ ฉันคิดว่าตอนนี้เขาคงไม่เป็นไรแล้ว โอ้ ดีใจจัง เราจำเป็นต้องจัดการเจ้าหัวหน้านั่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ฉันรู้ มึงบังคับกูมากเลย มึงไม่เห็นหรอว่านี่แค่ลูกกระจอกก็เล่นตูปางตายแล้ว เจอบอสเนี่ยต้องพกยาไปกี่อันนะ โอ้โห จีจิมอน มึงนี่ใช้ไม่ได้เลย ก็นะ ก็ผมไม่อยากจะพูดนะฮะ แต่ว่าผมรู้ตัวว่าตอนนี้เนี่ยแค่อันโดมอนมันยังไม่พอ ผมต้องเก่งกว่านี้อีก แล้วก็มันยังเหลือดิจิมอนให้ผม recruit เข้ามาอีก เยอะเลยนะฮะ ยังอีกเยอะพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาหยุดแค่ตรงนี้มันไม่ได้นะ โอเค ลายต่อไปเนี่ยน่าจะหินไม่แพ้แอร์ดามอนนะฮะ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องไปเอาตัวเขามา นั่นก็คือเอเทมอนนะฮะ ซึ่งก็นะ วิธีได้เขาเนี่ยมันไม่ได้ยากอะแต่ว่ามันต้องการค่า prosperity นี่แหละถึง 50 แล้วเราก็ทำได้แล้ว การที่เราจะไปเจอเขาเนี่ย มันก็อยู่ใน Native Forest นี่แหละ อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละฮะ โอเค แต่การที่แบบว่าจะให้เขามาเนี่ยมันต้องผ่านอะไรเยอะแยะเลย ทั้งที่เขาก็อยู่ใกล้ตัวเราแค่นิดเดียวแท้ๆนะ โอเค แถมอยู่ใกล้เมืองเรามากด้วย ตอนนี้ก็โดนแอร์ดามอนเล่นงานไปเจ็บพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ โอเค ให้กดคุยกับไอ้อันนี้แหละฮะ เนี่ย แม้กระทั่งต้นไม้ เอ้ย แม้กระทั่งลิงก็ยังตกจากต้นไม้ได้ นะฮะ โอ้โห โดนลอบโจมตี เข่าลอยมาจากบนต้นไม้เลย เมื่อกี้ผมโดนไป 1,500 ใช่ไหม ขี้โกงมั้งเนี่ย เลือดผมเหลือเท่าไหร่เนี่ย 300 สกัดมันออกไปก่อน เออ เกือบไม่ทันแล้ว บัฟพลังเหรอ โอ้โห มันโหดกว่าจริงด้วยฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเลือดที่เหลืออยู่ผมจะพอไหม เมกะตันพันรัวๆอย่าหยุดเลย โอ้โหทั้งที่พลังพอๆกันได้แท้ แต่ดันติดชานะ ท่าอะไรวะเนี่ย เยอะ เยอะ พลังพอๆกันนะต่อให้มันบัฟมาก็ช่างนะ แต่ทำไมผมติดไอ้ แบบนี้บ่อยเหลือเกินวะ ยาหมดแล้วด้วยสิ บัดซบ กาดไว้งั้นเลย โอ้ ตาฉันบ้าง โอ้โหไม่ยอมปล่อยมันปล่อยใส่ท่าใส่ทำไมวะ จะหนีไปไหนแล้วมันกันได้ไงวะโอ้โห มันใช้ก่อน นานี้ โอ้โหมาดิกูก็มี จะหนีไปไหน สไปเล่าเบรก ลิงเมกาตันพัน ทำไมชกไม่เข้าเลยวะ มันกาดได้ตลอดเลย ในขณะที่แอนโดมอนผมแม่งโดนเอา Power Clan โหผมเตรียมยามาน้อยเกินนะที่จริงควรจะชนะนะแต่ทำไมมันกาดได้ตลอดเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ แลกกันไป โอ้ ไม่เป็นไร ฟื้นฟูสภาพเซลล์มา ฮ่าเป็นไงล่ะ เจอจิ้มเข้าไปเอาไป ไอ้บัตรซบ ขี้โกงเหรอบัฟพลังเหรอ จบกันสักที เอาไปอีกครั้งหนึ่งนะ Spiral Blade ช็อกตายไปซะ ไม่เป็นไรฮะเรื่องยาที่หมดไปเนี่ยตอนนี้เรารวยแล้วอ่ะ แค่ยามันไม่เท่าไหร่หรอก โอ้มีเงินตั้ง 47,000 นะโอเคได้ brain chip มาด้วย thank you very much ฉันแพ้แล้ว แต่ว่าพวกนายมันก็ไม่มีไอ้ค่าอะไรหรอก แพ้แล้วผ่านนี่หว่านะ อย่าเป็นไอ้ขี้แพ้ไปหน่อยเลยนะ ทั้งที่แกเองเนี่ยลอบโจมตีพวกเราก่อนแท้ๆเจ็บใจนะ พวกแกไม่มีทางเลือกพวกแกทำให้ฉันไม่มีทางเลือกแล้วนอกจาก ในเมื่อเมืองนั้นมันของพวกนายใช่ไหมฉันจะแสดงให้ดูว่าฉันแข็งแกร่งขนาดไหนคอยดูแล้วกัน เห็นไหมได้ละ ลำบากไม่น้อยเลยนะเนี่ยนี่แต่ว่ามันก็โทษผมที่แบบว่าไม่ได้เตรียมตัวมาก็เหมือนกันแหละเลือดเหลือน้อยแล้วยาก็เหลือน้อยแล้วยังมาหน้าด้านสู้กับมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยนะ สรุปคือไอ้นี่เป็นแค่หลอกใช่ไหม โอเคก็เข้าใจละ สำหรับ part นี้คงจำเป็นต้องพอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้มาต่อกัน part หน้านะก็คือผมต้องการเอาเวลาไปฝึกซะหน่อยละเพราะว่าเดี๋ยวการต่อสู้อันหนักๆเนี่ยมันจะกำลังเข้ามาละสำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ